ผมแมนรีเบิร์ตหัวหน้าทีม บอกไว้ก่อน ปีเนี้ย ไทยแชมป์แน่
สวัสดีครับ ผมท็อปอินเทนโซครับ ฝากถึงตัวแทนแต่ละประเทศที่จะจะมาเจอกับทีมผมนะครับ ก็ขอให้เขาแบบตั้งใจฝึกซ้อมกันหน่อยเพราะผมอะเต็มที่ ปีนี้ผมมีทีเด็ด เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย
สวัสดีครับ ผม X Ambition ผม Rebirth อยากจะฝากถึงทุกทีมจาก xshot World ว่าถ้าคุณอยากได้แชมป์ที่กัมพูชาครั้งนี้ ล้มเราให้ได้ครับ จำไว้ Rebirth by Tt eSport
สวัสดีครับ ผมโฟกจูริโอ ฝากถึงทุกทีมนะครับ พวกคุณคิดว่าพวกคุณเจ๋งแค่ไหน พวกผมเจ๋งกว่าคุณแน่ ปีนี้ไม่พลาดแน่นอน
ผมซันโวตัวแทนจากทีม Rebirth by Tt eSPORT วันนี้ผมจะมาฝาก Around the World ว่า ถ้าทีมพวกคุณไม่เจ๋งพอ แล้วมาเจอทีมผมนะ คุณ
พวกเราทีม
Rebirth by Tt eSport.